เสียงมาแล้วนะครับ คันแรก อ้าว ขนมมาแล้วเนอะ ขนมบนดอยอร่อยเสมอ มาแล้วครับ เบาๆ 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 มาแล้วครับ ลุงกรมาแล้ว รถลุงกรมีขนมไหม มีครับ มา เด็กๆ ครับ มาละ ขนมมาแล้ว ขนมบนดอยอร่อยเสมอ มา ใครอยากกินขนมเชิญ ลุงกรแจกก่อน แล้วเดี๋ยวออฟโรดตามก้นมาแหม มา ไปเอาขนมลูก ไป ไปเอาที่ลุงกรเลย นี่นะครับผมคือกิจกรรมขนมบนดอยอร่อยเสมอปีที่ 7 สี่คนมา เอามาก่อน นี่นะครับ ขนมบนดอยอร่อยเสมอ รับก่อนลูก คนละสองอันครับ เอาเลยครับลูก นี่นะครับ ขนมบนดอยอร่อยเสมอ จับเลยลูก จับเลย ลูกแกะกินนี่เลย นี่นะครับ ขนมบนดอยอร่อยเสมอ โอเค อ่ะ นั่งกินไปก่อน นั่งกิน นั่งกินไปก่อนลูก ไปนั่งกิน ไปนั่งกินในโฮมก่อน เดี๋ยวรถออฟโรดมา เดี๋ยวเอาแหมนะครับ วันนี้ลุงขนมาหกลำรถ กินกะเต็มตี้ลูกนะครับเนอะ กินกะเต็มตี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานออฟโรดทุกๆ ท่านนะครับ ที่ขนของมา ขนมเยอะมาก เด็กนะครับ 120 คน จะได้กินขนมกับพวกเรา สสช. ห้วยบง นาเกียน อมก๋อย ขนมบนดอยอร่อยเสมอ ปีที่ 7 รอบนี้นะครับ ผมขนขนมมาแบบเต็มพิกัดเลยนะครับ รถทุกๆ คัน มีขนมเต็มหลังกระบะหมดครับ นี่ครับ ยาวๆ กันเลย นี่ครับ ขนมบนดอยอร่อยเสมอ กิจกรรมพวกผมนี่คือ ต้องเอาขนมนะครับ ขึ้นไปถึงมือยอดดอยน้องๆ มากันแล้วครับ สายลุย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่น้องสายลุยของผม ที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมาก โอเคครับ ชุดออฟโรดเส้นทางเคลียร์แล้วครับ เส้นทางเคลียร์ มาได้เลยครับ ทำปีหนึ่งนะครับ ผมจะทำหนึ่งครั้ง สำหรับการเอาขนมนะครับ ขึ้นไปให้น้องๆ บนยอดดอยสูง กับทีมงานของพวกผมนะครับ แล้วก็ FC ของกระผม เรามีรถเกือบ 10 คันนะครับ ทำการประสานงานจากท่าน สจ. เปรม อมก๋อยนะครับ ว่าพวกผมจะเข้ามาทำกิจกรรมนะครับ ภารกิจเอาขนมให้กับน้องๆ บนยอดดอยนะครับ ไป เคลียร์ ค่อยขึ้นไป ค่อยขึ้นไป
สวัสดีครับ ไอ้ต้อม
ขนมบนดอยอร่อยเสมอ
แน่นอนครับ
ขึ้นไป
ในรถก็อร่อย
โอเคครับ ขอบคุณตี๋แม่ริมรถยกครับ ทีมงานดอนชัยเอนดูโร สุดยอดมากไอ้น้อง สวัสดีค่ะ นี่คือสายลุย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก สายลุยครับ สุดจัด
มาแล้วครับ มาแล้ว
ไฟฟ้าต้องเข้าแล้วนะ
เนี่ยแหละครับ ขนมบนดอยอร่อยเสมอ
เดี๋ยวตามออนิวส้มไม่ทันนะ
สุดยอดครับ กว่าขนมนะครับ จะเดินทางขึ้นไปถึงน้องๆบนยอดดอยนะครับ พวกผมต้องไต่ขึ้นไปแบบนี้นะครับ สุดยอดมากพวกท่าน ขนมนะครับ กว่าที่เราจะเอาขึ้นไปให้น้องๆนะครับ กว่าน้องจะได้นะครับ โอ้ เส้นทางถือว่าค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเลยนะครับ แต่ผมทุกอย่างเลยนะครับ หลังรถนี่มีแต่ขนมนะครับ เด็กๆ 120 คนรอขนมจากพวกเราอยู่ ที่เราจะต้องค่อยๆมาเนี่ย อันนี้จะเป็นชุดก๋วยเตี๋ยวนะครับ เราจะทำก๋วยเตี๋ยว อันนี้คือน้ำนะครับ น้ำ 1.25 ส่วนอันนี้คือขนมนะครับ ขนมเต็มเลย น้องๆรออยู่ ตอนนี้นะครับ ผมทำการจอดระหว่างทางนะครับ ปะปี้แล้วก็ปะละอ่อนตวย แต่ว่าผมขี่รถนำออฟโรดเข้ามาก่อน เราจะมาถาม ปี้ อันนี้บ้านหยังปี้
บ้านทันที
บ้านหยังหรอ
บ้านทันที
บ้านทันที อ่ะ โอเค เดี๋ยวนะครับเนาะ เดี๋ยวอู้ก่อน วันเนี้ยผมจะไป สสช. ห้วยบง 3 ปีก่อนอ่ะ ผมมาห้วยข้าง 6 ปีก่อนผมมาห้วยลอก โอ้ ผมมาหลายปีละ ตั้งแต่สมัยหัวตั้งบดีที่แบบเป็นข่าวหัวแล้วที่ว่าผมยู้ถังขึ้นดอยอ่ะ อันนั้นชุดผม ลูก เดี๋ยวถ้ารถมานะครับลูกเนอะ ลูกเอี้ยงเนอะ โอเคก็เอานักๆเลยเนาะ เดี๋ยวลุงต้อมจะนั่งรอนี่สักประมาณ 10 นาทีถึง 15 นาที ออฟโรดครับ ออฟโรด ออฟโรดครับ
จุดนี้ถ้าจอดถ่ายรูปครบๆ นี่สวยเลยนะครับ
<laughs> ใจ๋ ข้าจะลากขนมเข้ามา ละอ่อนก็อยากกินขนม ขนมบนดอยอร่อยเสมอ เด้ ละอ่อนอยู่นี่เต็มคลืบนี่ใจ๋ ไทยดำ <laughs> ขนมบนดอยอร่อยเสมอ ปีที่ 7 ขอออฟโรดหนึ่งคันครับ ผมขอขนมให้น้องหน่อย ผมขอขนมให้น้องหน่อย เอามา ออฟโรด เด็กๆ มา เอารถมา เชิญนะครับ วันนี้นะครับ ผมเอาขนมมาหื้อน้องๆบนยอดดอยนะครับ หกคัน เต็มลำรถแล้วครับ มาไปเลย นู่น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 มา ขอขนมหน่อย มีละอ่อนสี่คน มีเด็กสี่คน จัดขนมมาเลย อ้าว เอาไปแบ่งกันกินลูก นี่นะครับ ขนมบนดอยอร่อยเสมอ โอเคครับ เดี๋ยวไปกินได้เลยลูก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการเบรกตรงนี้ก่อนนะครับ ขนมบนดอยอร่อยเสมอ ปีที่ 7
โอวัลติน อมยิ้ม เดี๋ยวแจกอมยิ้มกันนะครับ
ขอบคุณ ได้ครับ ตอนนี้เฮามีละอ่อนอยู่สี่คน ผมขอหนึ่งชุดก่อน
เอาสี่คน
สี่คน กินจน เอากินจนอิ่มๆ ไปเลย เอาไปอิ่มๆ ไปเลย มา เอาไปเยอะๆ ลูก ขนมมีเอาไป ขนมเอาไป เอาไปลูก ขนม นี่คือกิจกรรมนะครับ ที่พวกผมทำมาโดยตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ผมทำมาแล้ว 7 ปีนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้ ฉะนั้นนะครับ ผมบอกไปเลยว่า กว่าขนมจะขึ้นมาถึงบนยอดดอยได้นะครับ ผมต้องผ่านอุปสรรค ผ่านดอย เอาไปเลยลูก เอากินด้วยกันนะครับลูก เอานมไปเลยก็ได้มา เพราะว่าลุง เอาไปเลยลูก เอาไปกินด้วยกัน เพราะว่าผมเขาตั้งใจนะครับ เอาขึ้นมาหื้อละอ่อนบนดอยได้กิน กินเลยลูก พอใจไหมคะ โอ้โห อร่อยเลยเนาะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องผมนะครับ ที่ออมเงินมานะครับ ซื้อเป็นของนะครับ แล้วเงินของท่าน ของของท่านนะครับ เดินทางขึ้นมาถึงบนยอดดอยแล้วนะครับ ผมเขานะครับ พยายามมาขึ้นมาจนถึงแล้ว อันนี้แค่เบี้ยใบ้รายทางนะครับ เดี๋ยวจุดหมายของเฮาอ่ะ สสช. ห้วยบงครับ แต่อันนี้ระหว่างทาง กินเต็มที่ลูก กินเลย กินเข้าไป นั่นกินเข้าไป กินเลยลูก โอ้โห คือมันแล้วใจครับ คือมันแล้วใจ อ่ะ เปิ้นก็มาตักผม อันนี้ไผครับผม
ไอ้คานาเกียนครับ
อาคานาเกียน โอ้ ยินดีขนาด ผมยังบ่ถึงแยกใบหนาดสักเตื้อ มาแหมไก๋ก่อ
แยกใบหนาดสัก 2 โลนะครับ
แหม 2 โล ครับ เรียกว่าดีใจนะครับเนาะ โอ้ ได้ปะกันแล้ว ได้ปะกันแล้ว
ขอบคุณมาก ทักไปครั้งแรกในติ๊กต็อก
นะครับ
หันว่า โอ้โห ไอ้ต้อมเป็นคนที่ว่าจิตอาสามากเลย
อ่ะ ยินดี ยินดีครับ ยินดีก่อ โด วันนี้ผมเอาชุดออฟโรดมากกว่าเกือบ 10 คัน แต่ 10 คันของผมหลังรถมีขนมเต็มพิกัด มามีครับรอ ผมมาเฮื้อมาตัวเอง
ครับ
ฉะนั้นคนที่จะลุยกับผม ต้องแบกขนมมาเฮื้อ
ทั่วประเทศนี่เขารู้จักอยู่แล้ว
โอ้ เดี๋ยวโอกาสหน้าต้องจะมา
ได้ครับ
เนาะ ขอจับมือเลย
เดี๋ยวจับมือเลยมาได้เลย
ดีใจขนาด
มาได้เลย
ถ้าผมมาจ๊าแหมน้อย ผมก็จะบ่ปะปี้แล้ว
แน่ใจ
แม่นก่อ ครับ วันนี้ดีอกดีใจ ผมก็ฟั่งมาก่อน ลากรถออฟโรดไปลุ่มครับ ฟั่งมาหา